สวัสดีครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับผม บรรยากาศเตล่าพี่น้องครับผม ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับพ่อแม่บ้านฮักน้องฮักแพงนะครับผม บรรยากาศเตล่าพี่น้องครับ บรรยากาศเตล่า นะครับผม น้องฟอร์ดครับโอ้สุดยอดมากครับผมวันนี้ครับ
ทีมงานสาวหน่อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจ
บรรยากาศเตลาครับบรรยากาศเตลา
ด้วย
พาพี่น้องกันไปเบื้องต้นครับบรรยากาศเตลาครับพี่น้องครับ
เอาไว้พบพ่อกันทางอีสานบ้านเฮาเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กับหมอลำน้องใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากไปในความรักความเมตตาพี่น้อง
เฮ้เด้
สาวน้อยลำเพลินโชว์
มาลูกขึ้นเตล่าลูกเตล่า
ฝากเริ่มส่งต่องานก่อนเริ่มต่อที่ศิลปินนางยักษ์ขวัญใจแฟนๆส่งออกงานก่อนรับถิ่นมิวรัชยาภ
เวลาบรรยากาศเตล่าครับผม
ร
บรรยากาศเตล่าครับ
ส่งมาว่าเดือน เดือนเดือนฉันนอนโศกเศร้า
นอนโศกโศ
ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝังใจ
กอดเมียกอด
มาขอให้ดีใจน้ำแน่มาขอให้ดีใจน้ำแน่แต่ตะแม่พอได้ขาดจะเกิดจะมาหนักกันดีต้องผู้นี้ยังอยู่บนทันตายผู้บ่มีเสียงปัดลำมองกัน วันวานนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันนี้สิมาไม่เป็นไร ถึงเป็นน้อยก็มีความสัมพันธ์และฉันยอมรวมตัว
เอาท้ายรถอันไปสารกลาง
ธรรมดาที่ไหน
ฟ้าร้องกลางฝนก็ตกตามเมือง ติดนี้คือเมื่ออยู่เป็นประจำวันนี้มาจอจำอุปสรรคฟังกู ตัวอย่าง ฝนมันไหลห้ำหนาทั้งน้ำตาของไอ้จีนบางบ่อนละใจปนมือจิ้มใจเอ่ยแห่งพระวงศ์บกมือทรงลาสาวน้องกายห้ามใจใจเจ้าจำกินที่ใด มาแสนเจ็บใจ แค่เด็กน้อง
มวนกันต่อค่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
สารต่อที่น้องก้อยชลินี
เฮ้ย เอ้ามึงได้ฝาแฝดดิวะ
น้ำเลือดเอา ภาษาที่มาพออายคนในบ้านหัวใจคุณพ่อประใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังมีเวลาที่พาไปนานหมอลำที่วัดหัวใจ
โอ้ไปกับเมีย
ตัวไม่ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นในวัน
ไงฟังไงฟังไปทั้งคน
ขอบคุณค่ะ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองบอกมาเพราะตั้งใจมาลองเป็นยังบ่บอกให้น้องไว้ตั้งทางตัวให้ห้ามก็ตัวน้องตาตัวให้ห้ามก็ตัวน้องตาบอกมาจอยบอกคนสัญญาจบกันไปแบบไม่มีเวลาก็ชักน้ำตาหน้าแสงไปผิดแพ้แก่ใจมันออกภาษา พอที่สัญญา ไปต่ออีสานละครเด้อ
ขอเสียงคนผมใหญ่นะเด้อ ห้องไม่สวย
บางอ่อนไอสินอนกับลืมตา ไอห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่ดังน้ำขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะ คนนา ดี คำมันสัญญาบ่ลืมดอกกาบ่ลืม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 คนรักที่แสนปลื้มยังหยดลืมในดวงฤทัย
ผู้ใดเด้อ มิว นางเงือกครับนางเงือก
ปรางน้ำหอมมันโดปยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยคนพันปี
น้องเดีย
ที่บ่ลืมนะ ขอบคุณที่มาต่อ หากคิดฮอดอายเมื่อเดือนงายให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่งเบิ่งเดือนที่เกิน อยู่ถึงฟ้า ที่ส่องหา อายก็สิเฝ้า แนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่างดวงเดือนเสมือนดังนา สองเราต่างส่งใจหา
คิดฮอดกันเด้อ
น่ารักมากครับน่ารักมากน่ารักมาก
เจ้าไป ขอไว้
นี่
แน่
มาลัยพ่อสมศรีหล่นน้องข้าแพงดูแลอย่างดีเลยมาเบิ่งเบิ่ง
ก็ ไอ้ยังคอยนานนานหน่อย
โอ้ยมันมันมันไหล
อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานรอตะวันอายที่มา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีแฟนๆมาณโอกาสนี้ด้วย
บรรยากาศเต้ยลาครับผม
ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
บายบายพี่น้องครับสุขุมสุขคนครับผม
ราตรีนี้ พวกเรา สาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอบคุณทุกๆมาลัยน้ำใจ
ขอบคุณพี่น้องทางบางแค
ขอบคุณทุกความหักขอบคุณทุกความแพง
นะครับ
พี่น้องเป็นกำลังแรงใจแรงใจอย่างท่วมท้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินขอให้เป็นเงินครับทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ ประกอบธุรกิจการงานใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทุกประการ เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เป็นเศรษฐีในอนาคตวันข้างหน้า
ฮึบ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 
ขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่อำนวยเวลาและสถานที่ให้กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกไมตรีขอบคุณทุกกำลังใจแฟนๆ เมื่อแรง ทีมงานเปิดรับการแสดงต่ออยู่ที่ตลาดโดยซับปากรี สำหรับค่ำคืนนี้ลาปีลาน้อง ฝากงานฝากการ พี่น้องมีงานมีการอยากได้ทีมงานชุดนี้ส่งโคดในงานติดต่อสอบถามเข้าไปในเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับค่ำคืนนี้ครับบนเวทีทุกศิลปินของเราเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
ให้พอได้รูปหนึ่ง ให้พอได้รูปหนึ่ง ขอรูปหนึ่ง ขอบคุณน้องฮักแพงนะครับขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักแพงด้วยนะ วันนี้นะครับผม ไม่ยัง ไม่ยัง
ข้าวซาลาเปาก็หมานเหมือนเดิม
เออมันคือเก่าหละอีหลา
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะวันนี้ขอบคุณ
อีหลามันพ่อกับหมาน้ำ
ขอบคุณ
อ่า นี่นี่นี่ เห็นไหนยังไงลูกเห็นไหนยังไงลูก อะไรอะไรลูกอะไร
ไม่มันบังนาหนูไหม ไม่ได้เป็นดารา
โอเค อันนี้ไหนเห็นซื้อน้ำ เออโอเคไป อ่า
อันนี้เป็นเป็นมาไล่ย้อนหลังเหรอ
มีวันอะไรย้อนหลัง พรุ่งนี้ เจอกันที่
ย้อนหลังเรือมาไล่อีหลี
อะไรอีหลีอะไรอีหลีอะไรอีหลีมื้อนี้ละ หมื่นแตกทุกวันก็ดีลูกเรา นี
เมื่อวานนี้ก็อีนี่นี่
่
ซอยเราแน่
ฮะ
เอาไหม ซอยแน่ซอยเราแน่เราอยากกิน ตีน้อย
อยากกินยังเกาะ
ซอยเนี่ยซอยพ่อเนี่ยมันเป็นจังไหนตีหน่อย พ่อไม่เคยไปกินนักเทีย
ตีหน่อยมันเป็นขนมเกี๊ยวกุ้ง
อืม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมพี่น้องฮักแพงฟ้าใสปิดคลิปให้พ่อกันลูก
ซอยเราแน่เราอยากกิน
ปิดคลิปให้พ่อหน่อยเร็ว
ตีน้อย ตีน้อย
อยากกินตีหน่อย
อยากกินนะ มันมันคืออย่าง
อ่าพ่อแม่เอฟ ซี ครับลูกอยากกินตีหน่อยมื้อนมื้อนมื้อนเขาจะมากินเนาะ
ตีหน่อยคืออย่างขนมเกี๊ยวกุ้งบ่
อยากกินมื้อนี้
ที่พ่อบ่เคยกินว่ะมันมันเป็นจังโมง
ปีห้าค่ะ
ตีห้า
ทุกสาขาเลยบ่
แม่นค่ะ
มันมันอยู่ใส่อยู่ใส่กินพระรามสี่บ่
หนูบ่รู้ว่ามีสาขาเลยเนี่ย
เป่าบ่ฮู้
ถ้ามันใกล้งานหมู่ใดไปมองหันค่ะไปน้ำกัน
อยากกินได้วะ
แม่ซอยหนูนะ
ซอยแน่ อยากกินตีหน่อยพ่อนะ
สาวของเขานะ
อยากกินตีหน่อย
หลาเต้าซาลาเปากับ
อยากกินตีหน่อยพ่อนั่นวะ
อยากกินตีหน่อยซาลาเปาหน่อยซาลาเปาใหญ่อยากกินตีหน่อยว่าซั่น
นี่ล่ะ จังไดเนาะบาด
น้องฮักแพงกับน้องฟ้าใส
อีพ่อก็ขึ้นยากให้ลูกเอ้ยซอยเนี่ยซอยพ่อเนี่ยพ่อจะไปซื้อโทรศัพท์ไหม
ซอยอีหยังปติ
บ่ละซอยดาว
เก็บบรรยากาศการเต้ยลาวันนี้มาฝาก
ลูกอยากกินตีหน่อยพ่ออยากหาเงินซื้อโทรศัพท์อยู่ลูกเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อน พี่น้องครับฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะ ครับผม วันนี้ฮักแพงฮักแพงวรัญญาพรลาไปก่อนลูกบ๊ายบายคลิป บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ